ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ครับก็อยู่กับรถแห่เล็กหรือรถแห่ปิกอัพมินิเล็กครับผมวันนี้ช่างครับทำคันใหญ่มานานครับมาดูคันเล็กแบบแบบงงครับผมก็ยังงงคันเล็กครับคันเล็กโจทย์ยากคืออะไรครับพื้นที่การใช้งานต้องใหญ่ครับอย่างคันนี้ครับผมออกแบบเป็นพิเศษครับพื้นที่เวทีบนรถสามเมตรห้าสิบนะครับทางด้านกว้างครับเพื่อลูกค้าใช้งานได้ครบมิติครับผมครับโจทย์รถแห่เล็กโจทย์คืออะไรครับรถแห่ใหญ่นั่งดนตรีเจ็ดครับรถแห่เล็กนั่งดนตรีก็เจ็ดคนเหมือนกันครับคนอยู่บนรถเท่ากันกับรถแห่ใหญ่นี่คือโจทย์หลักที่เราออกแบบกันครับคันนี้ผมมีการออกแบบพิเศษหลายอย่างครับไม่ว่าเป็นการวางตู้ครับผมครับการขยับห้องเครื่องห้องอะไรใหม่ทุกอย่างสำหรับคันนี้ครับ คันนี้ครับเรามีการทำเบสแบบไคลออยเหมือนกันนะครับผมครับโดยครับเบสแถวหนึ่งครับผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับนี่เบสแถวหนึ่งตรงนี้ครับผมครับเบสตรงนี้ครับเครื่องปั่นประตูนี้นี่เครื่องปั่นอยู่ตรงกลางครับ power อยู่ตรงนี้ครับข้างล่างเราก็ใช้พื้นที่เต็มทุกอย่างสำหรับตัวนี้ครับผมทีนี้ เบสไม่ใช่แค่นี้มีข้างหน้าอีกครับข้างหน้าเราจะวางเบสอีกหนึ่งชุดแล้วก็เสียงกลางวางข้างบนครับให้เป็นตู้บนครับมีตู้ตับเดียวครับสำหรับข้างบนครับส่วนเวทีครับจากจุดนี้ครับไปถึงจุดนู้นครับสามเมตรห้าสิบถ้าด้านเวทีข้างบนโล่งเหมือนรถแห่ใหญ่เลยสำหรับคันนี้ครับพร้อมด้วยคันนี้ครับเปิดปีกระบบไฮดรอลิกครับ เปิดลงครับแล้วก็เปิดขึ้นสำหรับคันนี้ครับคันนี้พิเศษอีกอะไรครับตู้หมุนครับมีตู้หมุนด้วยครับลูกค้าต้องการแล้วก็จัดไปตามใจลูกค้าสำหรับชุดนี้ครับชุดนี้เรามีการเพิ่มฟังก์ชันเสียงหลายอย่างไว้เป็นกลางข้างฝั่งนู้นแล้วก็มีกลางข้างให้เพื่อให้ตอบโจทย์กับงานเวทีสำหรับชุดนี้ครับผมครับตอนนี้ช่างเราก็กำลังปวดหัวอยู่นะครับผมว่าจะวางเหล็กครับจุดนี้ก็เลยเป็นตัวค้ำครับนี่ค้ำข้างล่างคัดซีขึ้นข้างบนนะครับจุดนี้ก็อีกหนึ่งจุดครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราสำคัญใช่ไหมครับพวกเหล็กครับเหล็กคานครับเราใช้สี่นิ้ววิ่งทุกอย่างเพื่อความแข็งแรงในการใช้งานของลูกค้าครับเห็นไหมครับนี่อันนี้ตัวถังรถปิกอัพนะครับยังขนาดนี้ครับไม่ธรรมดาครับทีนี้การยึดใส่รถเราใช้น็อตขันทั้งหมดสลับตัวนี้นะครับผมครับนี่แหละครับรถเล็กความยุ่งยากอยู่ตรงนี้ครับทีนี้ไปชมเทเด็ดอีกหนึ่งคันครับนี่ฝั่งนี้ครับผมครับติดจอ แอล อี ดี เราก็รับทำนะครับผมครับคันนี้สลับรถหาเสียงอยู่นี้ทันสมัยมากขึ้นครับไม่ต้องเปลี่ยนป้ายครับผมเปลี่ยนแค่กราฟิกก็พอแล้วครับสโลแกนหรือเงินนโยบายพรรคก็สามารถวิ่งแล้วสลับคันนี้ครับคันนี้ติดจอที่สองฝั่งครับฝั่งนี้หนึ่งฝั่งครับแล้วก็จะมี ฝั่งนี้อีกหนึ่งฝั่งครับติดจอสองฝั่งครับจอครับคันนี้แล้วก็จัดแบบ outdoor ครับกันน้ำได้ด้วยสำหรับจอนี้ครับผมสำหรับคันนี้ก็จอสองฝั่งหกตารางเมตรจอคันนี้ครับผมครับส่วนเครื่องเสียงครับติดไปประมาณสามปีแล้วสำหรับคันนี้ครับก็ยังใช้ได้สมบูรณ์ทุกอย่างคันนี้ครับใช้ไฟสองโวลต์ในการเปิดครับจะไม่มีเครื่องปั่นไม่มีอะไรสำหรับคันนี้ ครับก็จะประมาณนี้สำหรับงานที่เราทำตอนนี้ครับผมกับรถแห่ใหญ่ก็รอคิวอีกเป็นสิบคันครับเพราะว่าคันนั้นเห็นไหมครับคันนั้นครับ คันนั้นเราขึ้นโครงแล้วครับกำลังวิ่งไปต่อทะเบียนครับผมรถคันนั้นก็เป็นรถแห่สุกแนนครับกำลังเอาไปขึ้นทะเบียนครับผมครับทุกคันที่มาครับ เราจะให้ลูกค้าได้ทะเบียนทุกคันก่อนจะเราจะขึ้นโครงครับจุดสำคัญเลยครับจุดนี้คือทะเบียนครับผมครับถ้าเอาไปนี้ไปทำครับหมดตังค์แค่สี่ห้าพันเองนะครับก็สามารถได้ทะเบียนอะไรมาครบทุกอย่างครับและอีกหลายคันก็กำลังวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาสำหรับรถแห่ครับส่วนมากรถแห่จะช้าครับหนึ่งรอทะเบียนหลักๆครับผมครับรถแห่มาจอดบริษัทปุ๊บ ผมต้องทำทะเบียนให้ลูกค้าให้ได้ครบสมบูรณ์ทุกอย่างก่อนค่อยจะขึ้นโครงขึ้นอะไรต่อไปครับผมครับโอเคครับก็ฝากไว้กับทีมงานเหล็กบริษัทเอกซาวด์ครับผมคุณครับผม